สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ ก็จะมี หุ้นไทย จีนฮั่งเส็งนิเคนะคะ ก็ ก่อนที่จะไปชมแนวทางหุ้นในงวดวันที่ 2 เดือน 8 ปี 64 นะคะ ก็มาสรุปของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดวันที่ 10 เดือนวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 เดือน 7 ปี 64 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแล้วก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ ก็จะมาสรุปด้วยหุ้นนิเคก่อนนะคะ นิเคจีนไทยแล้วก็ฮั่งเส็งนะคะ ก็ตามลำดับตามคิวนะคะ ในงวดวันที่ 30 นะคะสำหรับนิเคก็ให้เด่นที่ 2 กับ 7 นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็ให้เช้าทั้งบ่ายนะคะ ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายนะคะ ถ้าเช้าไม่มาก็ตามบ่ายได้นะคะ แต่ถ้าเช้ามาแล้วบ่ายก็ไม่ต้องตามนะจ๊ะ บางทีตามไปก็อาจจะไม่เจอนะคะ ก็ให้เด่นที่ 2 กับ 7 นะคะ มาดูนะคะแนวทางมานะคะ 926 กับ 16 นะคะ แล้วก็ ตอนบ่ายก็ 59 กับ 83 นะคะสำหรับ 2 ตัวเนาะ2มานะคะ2มารอบเช้านะคะ มาตัวรูดเนาะแอดเจาะไม่ได้ 26 ให้ 27 มา 26 มาแต่ตัววิ่งรูดนะคะ 7 ไม่มานะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย ก็สายเจาะก็หลุดนะคะ มาแต่สายรูดเท่านั้นนะคะ ก็ สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดเองก็อาจจะเจาะไม่ได้ทุกวันทุกคู่เนาะอาจจะเจาะไม่ได้แม่นทุกวันทุก คู่นะคะ ก็สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้เลยนะคะ มาต่อด้วยจีนนะคะ จีนก็ให้เด่นที่ 9 กับ 2 นะคะ รอบเช้ามา 2 ตัวนะคะ ก็ 2 ตัวบนก็ 14 2 ตัวล่าง 16 นะคะ มา 1 1 4 1 6 นะคะ ก็ตัวเด่นก็ไม่มานะคะ เช้าก็ไม่มานะคะ มาดูรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายก็มา 3 2 1 กับ 1 1 นะคะ ก็ 9 ไม่มานะคะ มาแต่ 1 มาแต่ 2 นะคะ 2 มารอบบ่ายนะคะ มา 2 1 บนนะคะ มาตัวตรงๆเนาะเจาะให้เน้นให้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ได้รอบบ่ายเนาะ สำหรับหุ้นจีนนะคะ ก็ตัวเด่นก็ยังมาอยู่นะคะนิเคตัวเด่นก็ยังมา 2ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดียังพลาดไปก็รอลุ้นต่อในงวดวันที่ 2 เดือน 8 ปี 64 นะคะ ต่อไปก็ไปต่อด้วยหุ้นไทยกับฮั่งเส็งนะคะ ก็สรุปก่อนเนาะแล้วก็จะลงแนวทางให้นะคะ หุ้นไทยนะคะงวดที่แล้วนะคะวันที่30นะคะ เดือน7เนาะของเดือนที่แล้วนะคะ ก็ให้เด่นที่4วิ่งรูดที่4นะคะเช้ามา80กับ98นะคะ ก็หลุดไปนะคะรอบเช้า มาดูรอบเที่ยงนะคะมา433นะคะแล้วก็45สายวิ่งสายรูดมีเฮเลยนะคะ วิ่งก็ได้นะคะ รูดก็ได้นะคะ45ตรงๆเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ยังไม่พอนะคะสำหรับสายวิ่งมารอบเปิดบ่ายนะคะ466นะคะมา4ตัวเดียวเนาะ ก็ถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ลุ้นหุ้นไทยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะรอลุ้นต่อนะคะงวดวันที่2นะคะก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ มาต่อด้วยฮั่งเส็งนะคะฮั่งเส็งก็โอ้ยเนาะ สายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะถึงจะถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยนะคะ รอบเช้ามา02กับ30รอบบ่ายมา03กับ29 3มานะคะแต่4ไม่มานะคะ2มา4ไม่มา3มา4ไม่มานะคะแต่3มารอบเช้า เจาะไม่ได้นะคะวันนี้ รูดเท่านั้นนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะเข้านะคะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ3003นะคะมาตัวรูดทั้งนั้นเลยนะคะ ก็สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับสายเจาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะแต่ตัวเด่นก็ ตัวเด่น มาบ่อยนะคะมาเกือบทุกวันนะคะสำหรับฮั่งเส็งนะคะก็หลุดยากเหมือนกันสำหรับฮั่งเส็งนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่2กันเลยนะคะก็ มีนิเคนะคะจีนไทยฮั่งเส็งนะคะก็ไปลุ้นนิเคกันก่อนเลยนะคะ สำหรับนิเคนะคะ นิเคก็จะให้เด่นที่7กับ2นะคะวิ่งรูดที่7กับ2นะคะ ตั้งกล้องไม่ค่อยดีพี่น้อง ก็เจาะให้74 76 79 78 77นะคะ29 20 21 25 22นะคะตัวที่เน้นนะคะก็จะเน้นให้27 72ตัวเด่นนะคะแล้วก็74 79 78 77นะคะ29 21 22นะคะ ก็ เหมาได้ก็เหมารวมได้ก็รวมนะคะเพราะว่า ตัวที่แอดเน้นก็มีสิทธิ์มาตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกัน ทางที่ดีวิ่งได้รูดได้นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ7กับ2นะคะ วัดใจไปเลยนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะแคปไว้จดไว้จ้า สำหรับจีนนะคะจีนต่อไปก็จะเป็นจีนนะคะ สำหรับนิเคก็โอเคนะคะให้เช้ากับบ่ายเลยนะคะถ้าเช้ามาบ่ายก็ไม่ต้องตามก็ได้นะจ๊ะ จีนก็จะมี จะให้เด่นที่2กับ3นะคะ2กับ3นะคะวิ่งรูดที่2กับ3ก็เจาะให้2 3 3 2เลยนะคะ สำหรับเด่น2ก็จะให้2 1 2 5 2 7 2 9 2 2นะคะสำหรับเด่น3ก็จะมี3 8 3 5 3 0 3 4แล้วก็3 3นะคะ คู่ที่เน้นนะคะก็จะเน้นให้ตัวเด่นเลยนะคะ2 3 3 2นะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะสายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้นะคะชอบ2วิ่ง2รูด2ชอบ3ก็วิ่ง3รูด3นะคะวัดใจไปเลยจ้าให้เช้ากับบ่ายเช่นเคยนะคะ แล้วก็จะมี2 1 2 5 2 7 2 2นะคะคู่ที่เน้นเนาะแล้วก็38 35 30 33นะคะ สำหรับหุ้นจีนนะคะนิเคกับจีนนะคะต่อไปก็จะเป็นไทยกับฮั่งเส็งนะคะ สำหรับไทยนะคะไทย หุ้นไทยช่อง9นะคะก็ลุ้นทุกรอบนะคะเช้าเที่ยงบ่ายเย็นนะคะก็เช้ามาก็ไม่ต้องตามนะจ๊ะ ขอให้มารอบเช้าก็โอเคนะคะให้1เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะเด่นวิ่งรูดเท่านั้นนะคะวิ่งได้รูดได้ให้เด่นที่8รูด8นะคะ ก็รูดทุกตัวนะคะตัวที่เน้นนะคะก็จะมี82 83 84 85 86แล้วก็89นะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับหุ้นไทยนะคะต่อไปก็จะเป็นฮั่งเส็งนะคะ ฮั่งเส็งนะจ๊ะก็วัดใจไปเลย2ตัวเด่นนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดเหมือนกันนะคะสำหรับฮั่งเส็ง ก็จะให้เด่นที่6กับ2นะคะวิ่งรูดที่6กับ2นะคะชอบ6วิ่ง6รูด6ชอบ2วิ่ง2รูด2นะคะให้เช้ากับบ่ายเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเจาะนะคะก็จะเจาะให้62นะคะ60 63 65 61 66 2ก็จะมี23 29 24 28 22นะคะ ตัวที่เน้นนะคะก็จะมี62ตัวเด่นนะคะแล้วก็60 63 65แล้วก็66นะคะ2ก็จะมี23 29 22นะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับหุ้นไทยกับฮั่งเส็งนะคะ ไทยทุกรอบนะคะฮั่งเส็งเช้ากับบ่ายนะคะก็โอเคนะคะ สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ